อยากได้ ลูกเนี้ย นี่ค่ะหลังจากที่เราเก็บกันนะคะ เราก็จะ เอาส้มที่เราเก็บนะคะมาชั่งกันค่ะ ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ Drive a life By PK ของเรานะคะก็พาท่านผู้ชมมาเก็บส้มสดๆจากสวนกันเลยค่ะที่สวนส้มยอดดอยที่อำเภอแม่ริมนะคะจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ เข้าตรงนี้ ซึ่งเราสามารถเก็บส้มสดๆจากสวนนะคะเป็นของฝากกลับบ้านได้เลยอะค่ะที่สวนส้มยอดดอยอะค่ะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาเก็บส้มกันนะคะ ตรงนี้เลยค่ะนี่ค่ะที่สวนส้มยอดดอยอะค่ะ ซึ่ง จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างด้านในกันนะคะแต่ก่อนอื่นเราต้องไปชำระค่าใช้จ่ายก่อนค่ะก่อนที่จะเข้าสวนนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี้เราก็อยู่ที่สวนส้มยอดดอยนะคะ ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปชมสวนนะคะนี่ค่ะเราก็ซื้อบัตรติดต่อซื้อบัตรก่อนนะคะ ซึ่งนี่นะคะราคาของผู้ใหญ่ก็จะ 60 บาทค่ะ แล้วก็เด็ก 40 บาท ที่นี่เขาจะมีส่วนลดกันด้วยนะคะ ก็คือถ้าใครเช็คอินที่เฟซเนี่ยค่ะ เช็คอินเข้าที่นี่เขาก็จะมีส่วนลดให้ 10 บาทนะคะ เราก็มาชำระค่ะ ผู้ใหญ่
สามท่านก็180
ค่ะ
ถ้าเป็นนักศึกษาลดให้ครึ่งหนึ่งด้วยครับ
ฮะ ไม่เข้าเหรอ
ถ้าเป็น ถ้าไม่เข้าก็สองคนนะคะ ถ้าเป็นนักศึกษาเราก็จะลดให้50%
ฟรีอยู่แล้วผมฟรีอยู่แล้ว
อ๋อ
นักศึกษาเราลด 50%นักศึกษาโชว์บัตรยืนยันหรือดูในแอปเราก็จะลดให้50%
ผมฟรีอยู่แล้ว คนขับก็ฟรี
อ๋อโอเคค่ะแล้วสรุปกี่คนเข้ากี่คน
คนขับก็ฟรี
คนขับเข้าฟรีค่ะ
อ๋อ
ถ้าพี่ไม่เข้าก็เข้าสองคน
พี่พัดก็จะเป็นเหลือแค่คนเดียวเพราะ
มีพักคนเดียว
อ๋อ
งั้นก็เหลือคนเดียว
ได้ค่ะ
โอเค
ก็จะเป็น60 บาท
เนี่ย
ไม่
ฮะดูตั๋วนี่ค่ะ
อ๋อนี่ค่ะ
โอเค
หางบัตรของเราเก็บไว้นะคะ มันจะมีสวนรถสวนดอกไม้กุ้นเหนียฟอเรสแล้วก็สวนวิมานดอยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ถ้าจะเก็บส้มในสวนก็โลละ80 บาท ใช้อุปกรณ์ ใช้กรรไกรเป็นกรรไกรตัดนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะยืมฟรี ก็จะมีรองเท้าบูทเสื่อตะกร้ากรรไกรหมวกร่มยืมฟรีค่ะ
ยืม บูท หมวกตะกร้ากรรไกรยืมฟรีนะคะ
ค่ะ ใช่
วิธีแบกส้ม
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ได้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายแป๊บนึง
นี่แบกส้มเราจะต้องไปแบกอย่างนี้ไหม
ไม่ อันนี้หลังเก็บ
เราต้องไปแบกอย่างนี้ไหม
เกี่ยวมา
ก็นี่แหละค่ะที่สวนส้มยอดดอยนะคะเขาก็จะมี นี่ค่ะ
เป็นมุมค่ะ
เป็นมุมที่คั้นน้ำส้มเองเลยนะคะเนี่ยค่ะ ยอดเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราต้องลองคั้นเองก่อน <laughs> มีเพิ่มมีน้องเขาเป็นพรีเซนเตอร์ช่วย
เดี๋ยวหั่นกลางกลาง
กลางนะคะ กลางตรงไหนเอ่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
โหมีดคมมากเลยอ่ะ <laughs> เอากี่ลูกคะ
เอาหั่นหมดเลยค่ะ
หั่นหมดเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่า
ปึ๊บ
ประมาณ5 ลูกจะได้แก้วหนึ่ง
อ๋อ5 ลูกได้แก้วหนึ่งเนาะอย่างนี้เราต้องแบบผสมอะไรไหมคะหรือว่าเอาแบบน้ำอันนี้คือน้ำคั้นแบบคั้นส้มสดๆเลยเนาะ
ทางเราจะไม่ใส่น้ำเชื่อมค่ะเราจะใส่แค่น้ำเกลือตัดเปรี้ยวนิดนึง
เพราะว่าแล้วส้มที่คือมันจะออกหวานอมเปรี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็แต่ลูกค้าบางคนก็ไม่ใส่อะไรเลยเขาจะกินสดๆเลย
อ๋อ กินสดๆเลยเนาะ
ใช่
นี่ค่ะ นี่หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็
เดี๋ยวมาข้างนี้เลยค่ะ
เอาข้างนี้เลยเนาะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามีสวิตช์ตรงนี้ค่ะเปิดตรงนี้นะคะ
อ๋อ กดตรงนี้กดเวลากดทีเนี้ยคือเราก็เอาส้มลงไปลูกหนึ่งใช่ไหมคะหรือยังไง
คือกดไว้ตลอดเลยเปิดไว้ตลอดเลยเวลาเลยค่ะ
ค่ะโอเคตอนนี้เปิดได้เลยใช่ไหมคะ
เปิดได้เลยค่ะ แล้วก็เวลาจับส้มเอาจับไว้ในอุ้งมือนี่นะคะ
อุ้งมืออย่างนี้เนาะ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็เอาความไว้กด
คว่ำแล้วกดเลยใช่ไหมคะ
กดค่ะแต่ว่ากดไม่ต้องแรงค่ะ
โอเค เนี่ยทำได้ไง แรกๆก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันทำเหมือนง่ายอ่ะแต่พอเราแบบ นี่ค่ะ มุมน้ำส้ม คั้นเอง อย่างนี้แก้วนึงเราต้องจ่ายเท่าไหร่คะ
น้ำเกลือตัดเปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเขาจะมีให้เลือกตะกร้า นี่นะคะ รีบจ่ายก่อนโอเคไม่เป็นไร
หายไปไหน ตก
ขอบคุณค่ะและ
ขอบคุณนะคะ
คือตอนนี้เราก็เนี่ยค่ะได้น้ำส้มคั้นสดเลยค่ะจากมือแต่เราก็ได้ ทำได้ไม่ถึงครึ่งชิ้นผลไม้เราทำไม่สำเร็จเราเลยต้องให้ช่วยให้น้องเขาช่วยอะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็เตรียมตัวนะคะเราได้อุปกรณ์แล้วค่ะเราก็จะเตรียมตัวไป ตัดส้มกันค่ะส้มสดๆจากสวนเลยนะคะที่สวนส้มยอดดอยที่ม่อนแจ่มค่ะตามมาเลยค่ะ ทางนี้ ค่ะตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะคะเพื่อที่จะขึ้นไปที่สวนส้มยอดดอยเพื่อจะไปเก็บเนี่ยค่ะ เก็บส้มกันสดๆเลยนะคะเนี่ยค่ะนี่เลย ตามมาเลยค่ะ ค่ะนี่คือเป็นบรรยากาศภายในสวนส้มยอดดอยนะคะ ส้มเขาดกมากเลยอะค่ะ ซึ่งที่นี่ เราก็สามารถที่จะเก็บ ส้มกันสดๆจากต้นได้เลยนะคะ เอาลูกที่สวยๆได้เลยซึ่งที่นี่เขาจะคิดกันก็ถ้าคนที่มาคือจะคิดตอนนี้นะคะเขาก็จะคิด กิโลละ80 บาทค่ะซึ่ง มันสวยอะมันสดอะมันสดๆจากต้นเลยอะค่ะ เรามีตะกร้าเตรียมมาเลยเนี่ยเหมือนชาวดอยเตรียมที่จะเก็บส้มกันพร้อมมากเลยเพราะนี่กรรไกรเห็นไหมคะโอ้ยชนอีกแล้ว โอเค ค่ะและนี่ค่ะเขาก็จะทำเป็นสะพานนะคะ สะพานไม้ไผ่อะค่ะเพื่อที่จะนี้ค่ะ มุมไว้ถ่ายรูปกันสวยๆชิวๆนี่เลย มุมถ่ายรูปที่สวนส้มยอดดอยค่ะตรงนู้นก็มีมันจะมีป้ายอยู่บอกนะ นี่เลย แล้วลูกก็เหลืองๆอย่างนั้นมัน
ได้ ถ้าเราเอาถึงเอาเลย
อ๋อ ลูก ค่ะและนี่คือเป็นบรรยากาศภายในสวนส้มยอดดอยนะคะที่ม่อนแจ่มอะค่ะก็ เขาก็จะทำเป็นสะพานนี้นะคะ ไม้ไผ่ ให้เราได้เดินเก็บส้มกันแบบว่า จุใจมากเลยอะค่ะ นี่เลย ส้มแบบสุดยอดอะ สวยมากเลยอะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสวนส้มยอดดอยนะคะ ก็ บรรยากาศทางเดินที่ทำให้เราได้เดินได้สะดวกอะค่ะ ไม่ขรุขระนะคะ เดี๋ยวเราลงไปเก็บส้มกันเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ คนพื้นที่นะคะ เขาบอกว่า นี่ค่ะ ถ้าตูดมันเหลืองนะคะ แล้วก็ตรงหัวมันเขียวนิดนึง เราก็สามารถเก็บได้เลยอะค่ะ มาตัดกันนะ ได้มาแล้วค่ะลูกหนึ่ง หย่อนลงไปเลยได้ไหม ได้แล้ว มันเยอะ มันสวยไปหมดเลยอะ <laughs> มันแบบมันสวยไปหมดเลย คือไม่รู้จะเก็บยังไงอะ คนเรานี่จริงๆเนาะ เวลามันแบบอะไรมันเยอะแยะนี่คือแบบเลือกไม่ถูกจริงๆ เยอะอะ ต้นหนึ่งนี่โอ้โหดกมากเลยนะ เห็นต้นนี้ละ หย่อนลงไป <laughs> ทิ้งลงไปเลย อุ้ยอะหงายหลัง นี่ โอ้ย ทำไมเราไม่เอาเตี้ยๆแต่เตี้ยๆมันก็ไม่ เหลืองเหมือนที่เขาบอกเรามา น่าจะได้นะ โอ้ย <laughs> อยากได้ลูกเนี้ย อยากได้อ่ะ อยากได้ลูกเนี้ย อุ๊ย <laughs> ได้ นี่ได้ปะ
โดนตอนหน่อยพี่หมู
เออ <laughs> แต่อย่าไป ถ่ายป้ายเหมือนที่บอก อุ้ยฉีกเลยอ่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเก็บ ส้มที่สวนส้มยอดดอยกันแล้วนะคะ ก็ หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบบรรยากาศภายในตรงนี้นะคะ ก็ แนะนำเลยค่ะ สวนส้มยอดดอยม่อนแจ่มค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จากที่เราเก็บกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเก็บจากสดๆจากต้นเลยนะคะ เราก็จะเอาไปให้เขาชั่งกิโลค่ะนี่เลยเราได้มาแล้ว เราต้องไปชั่งกิโลข้างบนค่ะ ตามมาเลยจ้ะ ค่ะหลังจากที่เราเก็บส้มกันมาแล้วนะคะนี่ค่ะส้มที่เราเก็บนะคะ เราก็เลยค่ะ จะเอาไปชั่งนะคะ ชั่งตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงพอดีมีลูกค้าเข้า
ข้างนอกนี้ก็จะมีสองราคา
ที่เราเก็บกันนะคะ แล้วก็เจ้านี้ค่ะ เอาส้มที่เราเก็บนะคะ มาชั่งกันค่ะ นี่เลย อันนี้ หอมกาแฟ
อันนี้จะตัดให้สั้นหน่อยนะคะ หรือว่าจะเก็บไว้อย่างนี้
เก็บไว้อย่างนี้ป่ะคะพี่พัด เก็บไว้ฮะ
ก็ยกเร็วๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะ ได้
ถ้าอันนี้ตัดออกได้ค่ะแต่อันนี้ไม่ได้
ได้
โอเค ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้คือเราจะแพ็คส่งทั่วประเทศค่ะ
ส้ม นี่อันนี้คือส่งเข้าประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะส่งทั่วประเทศค่ะ ถ้าเลท5 โลขึ้นไปเราก็จะส่งมีค่าส่ง100มีค่าส่ง100
มีค่าส่ง100นะคะอ๋อถ้าเพจ 5 โล
ก็ลังหนึ่งก็300รวมค่าส่งก็400ถ้าเป็นลังหนึ่ง10 โลก็จะเป็น ลังละ600ค่าส่งบวก100ก็เป็น700
ที่นี่เขาก็จะมีเนี่ยค่ะ
กินเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้รสชาติมันจะเสีย
เราก็แกะกินเลย <laughs> แกะกินเลย
อันนี้201 บาทคิดให้200ถ้วนค่ะ
โอเคค่ะ
ค่าเข้าคนละ60 บาทค่ะ สองคนนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เราก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเก็บส้มกันที่สวนกันสดๆเลยค่ะ นี่เลยที่สวนส้มยอดดอยม่อนแจ่มค่ะ ที่สวนส้มยอดดอยนะคะ นอกจากเขาจะมีส้มแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเปปิโนเนี่ยค่ะที่เขาบอกว่ามาจากแอฟริกาค่ะ ซึ่งที่นี่เขาก็มีจำหน่ายให้ด้วยนะคะ เราก็สามารถที่จะมาชิมกันได้ค่ะว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือลูกที่ยังเล็กอยู่นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ และนี่คือลูกที่สามารถที่จะทานได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่นี้คือเขากำลังเล็กอยู่ค่ะ และก็นี่ค่ะ ขนาดนี้ก็ทานได้แล้วค่ะ นี่เลย
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชื่นชอบที่เราพาไปสวนส้มกันค่ะ สวนส้มยอดดอยอำเภอแม่ริมค่ะ จังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ หวังว่าท่านคงจะชื่นชอบนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจที่ Drive a life By PK ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ